ถ้าจอดรถมอเตอร์ไซค์อะไรครับ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านขวามือผมครับ ทางด้านนี้ <laughs> คนแม่งยังเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ มาแล้วครับ เส้นเล็กเนื้อของผม อาหาร มื้อเที่ยงในวันนี้
สวัสดีครับ เพื่อนๆอยู่กับช่อง Lopburi Cagiva Rider วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวหาดชูใจ ทะเลน้ำจืดแห่งแรกแห่งเดียวในจังหวัดสมุทรปราการ อยู่ในย่านอำเภอบางเสาธงนะครับ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจตากอากาศนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปนะครับ สามารถลงเล่นน้ำหรือสั่งอาหารมานั่งรับประทานได้นะครับ ทางหาดชูใจจะมีบริการ ซุ้มที่นั่งแล้วก็เสื่อนะครับ ที่เตรียมไว้ให้บริการให้กับนักท่องเที่ยวที่มานะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามผมมาได้เลยครับ และตอนนี้ผมก็ได้เลี้ยวเข้ามาในซอยอ่อนนุช 49 เพื่อมา หาข้าวกินนะครับ ร้านอาหารตามสั่งอิสลามนะครับเป็นร้านประจำที่ผมมากินบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแวะทานข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะได้เริ่มเดินทางกันต่อนะครับ ไปหาดชูใจกัน
เอาเส้นเล็กน้ำตกครับผม แล้วก็ กะเพราหมูไข่ดาว เอ้ยกะเพราเนื้อไข่ดาวครับ เดี๋ยวเราสั่งกับข้าวเสร็จเรียบร้อยละ พอดีเพิ่งมาถึงนะครับเพื่อนๆบ่ายโมงกว่าแล้ว ยังไม่ได้ทานข้าวเลย ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อนๆทานข้าวก่อนนะกันนะครับ วันนี้ผมหิ้วท้องมาไกลถึง ถนนซอยอ่อนนุชเลยนะครับผม
มาแล้วครับ เส้นเล็กเนื้อของผม อาหาร มื้อเที่ยงในวันนี้
ถัดมาครับกะเพราเนื้อไข่ดาว หอมๆ กินเตี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วไปกันต่อ Let's go อาหารมื้อเที่ยงของผมในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อนะครับเป็นร้านอาหารของคนอิสลามนะครับผม อยู่ ในซอยอ่อนนุช 49 นะครับเพื่อนๆ เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ100 เมตรนะครับทางร้านอยู่ซ้ายมือนะครับเพื่อนๆ ก็จะเจอร้านนะครับผม ถ้าเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาอยากแวะลองมาชิมนะครับผม รสชาติถูกปากราคาย่อมเยานะครับ ครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวหาดทรายลับนะครับผม เป็นหาดทราย น้ำจืดแห่งแรกแห่งเดียวในจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพื่อนๆชื่อว่าหาดชูใจนะครับผม รายละเอียดจะเป็นยังไงนั่นเดี๋ยวตามผมมาได้เลยนะครับเพราะผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน และได้ข่าวมาว่าเพิ่งจะเปิดเมื่อเดือนก่อนนี่เอง จากตรงนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเราก็เลี้ยวไปทางด้านขวามือนี่นะครับผม เลียบถนนมอเตอร์เวย์นะครับ หมายเลข7นะครับเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่เคยไปเหมือนกันเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันกับผมแล้วกันนะครับ ครับจากจุดนี้นะครับเพื่อนๆเส้นทางที่เลียบกับมอเตอร์เวย์หมายเลข7นะครับผม เมื่อสักครู่เมื่อเลี้ยวขวามาแล้วนะครับเพื่อนๆมันจะมีจุด กลับรถนะครับผมเลยมาไม่ไกลมากนะครับแล้วเลี้ยวขวาอีกทีพอเลี้ยวขวาข้ามมาเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับจะมาขี่บนถนนเส้นที่ผมกำลังขับอยู่นะครับเพื่อนๆอย่าเลี้ยวผิดนะครับถ้าพลาดเลนหรือผิดช่องทางไปนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะเข้าสู่ถนนหลวงมอเตอร์เวย์หมายเลข7แทนนะครับแทนที่เราจะได้ไปเที่ยวหาดชูใจนะครับผม เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมไปวนมาแล้วรอบนึงนะครับเพื่อนๆเอาละครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆขี่รถดูชมเส้นทางไปก่อนแล้วกันนะครับว่าเส้นทางไปหาดชูใจนั่นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อ๋อขึ้นสะพานโอ้ขึ้นสะพาน โอ้แล้วก็ลงสะพานอีก จากแผนที่นะครับเพื่อนๆนี่ครับน่าจะแยกนี้ครับผม นี่ครับขี่ตามไอ้10 ล้อคันนี้ไปเลย วัดบัวเลย เอาละครับเพื่อนๆอันนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับผมเนี่ยครับเพื่อนๆ โอ้เส้นทาง ลัดเลี้ยวเคี้ยวคดเอาเรื่องเลยน่าดูเลยนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับเพื่อนๆที่จะมานะครับ หาดชูใจนะครับผม หาดทะเลน้ำจืดแห่งแรกแห่งเดียวของจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมเพื่อนๆก็ต้อง เช็คแล้วก็ดูศึกษาแผนที่ Google Map ให้ดีนะครับผมก่อนที่จะเข้ามาทางตัวหาดนะครับผมเพราะถ้าเกิดเพื่อนๆเลี้ยวผิดแยกไปนี่โอ้ผมว่ามันจะเสียเวลาน่าดูเลยนะครับ ในการที่จะวนรถกลับมานะครับเพราะว่าช่วงก่อนที่จะถึงตัวหาดชูใจเนี่ยอีกประมาณ4 โล 5 โลเนี่ยครับมันจะมีจุดตัดเยอะมากเลยครับทั้งแยกทั้งอะไรนะครับแต่ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือ ตัวบรรยากาศนะครับของหาดชูใจนะครับผมโอ้โหนี่นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยครับ เป็นรถลาวนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกันในวันนี้นะครับผม โคตรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวบรรยากาศเพื่อนๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถกันก่อน เอาละครับเราก็ขี่มั่วๆมาจนถึงนี่นะครับตรงลานจอดรถอยู่ทางด้านขวามือนะครับของทางที่ผมเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ครับ นี่ครับ โอ้โหเพื่อนๆครับดูเลยครับนี่ลานจอดรถยนต์ครับรถจอดกันเต็มลานเลยเมื่อสักครู่นี้ก็ จอดข้างทางอย่างเยอะแล้วนี่แล้วเดี๋ยวผมคงจะต้องสิงตามแถวๆนี้นะครับนี่น่าจะเป็นลานจอดรถมอเตอร์ไซค์โอ้โหขนาดมอเตอร์ไซค์จอดไหนเนี่ย ไปกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเดินไปสำรวจพื้นที่กันจอดรถ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจอดตรงนี้แหละค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ครับ
10 บาท
10 บาท ครับเพื่อนๆค่าจอดรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมหาดชูใจ10 บาท ไปกันต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับผมโอ้โหในวันหยุดนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่หาดชูใจครับคาคล่ำเลย ป้าติโช ก็เดี๋ยวผมลองเดินวนดูก่อนละกันนะครับผมเพราะก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับเพื่อนๆไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนนะครับเพราะคนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราลองเดินมาทางด้านนี้ก่อนละกันนะครับตรงนี้มันล่มดิ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศนะครับต้นพงต้นไผ่ นะครับโอ้โหนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านขวามือผมนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆสวนน้ำชัดๆเลยนะครับเนี่ย หาดทรายนะครับผมหาดทรายลับหาดชูใจนะครับ ลมแรงจัง เนี่ยครับเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับผมนักท่องเที่ยวเยอะมากครับตามซุ้มไม่พอนี่นั่งล้นกันจนถึงใต้ต้นไม้ไผ่เลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆผมมาชะโงกดูตรงนี้สักหน่อย นี่โอ้น่าเล่นชิบเป่งเลย
ซ้ายมือ
ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมของทางด้านฝั่งต้นไผ่นะครับเพื่อนๆฝั่งนี้นะครับช่วงบ่ายมันจะล่มนะครับผมเนี่ยครับเพื่อนๆตามที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับมันจะล่มสบายครับถ้ามาช่วงบ่ายๆก็มาทางด้านนี้นะครับแต่ผมขอบอกเลยครับทางด้านนี้ <laughs> คนแม่งอย่างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดสลับไปเดินดูทางด้านฝั่งขวามือของทางด้านหาดชูใจกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราตัดสลับมาทางด้านนี้กันบ้างนะครับผมทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ผมคิดว่าน่าจะเป็นกองประชาสัมพันธ์ของทางหาดนะครับเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงแล้วกัน เนี่ยแหละครับเพื่อนๆก็จะมีของขาย มีอะไรเยอะๆก็ไม่รู้ครับ159นะครับ ดูนะครับ มีนักท่องเที่ยวต่อแถว น่าจะต่อแถวเช่าเสื้อชูชีพนะครับเพื่อนๆ โอ้เนี่ยครับโอ้แถวโคตรยาวเลย อย่างยาวเลย ผมจะต่อแถวเช่าเสื้อชูชีพเขาด้วยดีไหมครับเนี่ย ไม่อยากเล่นน้ำเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้ผมเดินมาถึงตรงส่วนของใจกลางหาดชูใจนะครับนี่ครับเพื่อนๆโอ้เครื่องเล่นมากมาย เด็กก็เยอะ ผมยังไม่ได้เช่าเสื้อชูชีพเลย แต่กฎกติกาที่นี่นะครับต้องเช่าเสื้อชูชีพก่อนนะครับเพื่อนๆถึงจะลงไปเล่นน้ำ ข้างล่างได้นะครับ ปิ้ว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  แม่เพื่อนๆฟิวเหมือนปืนฉีดน้ำเลยนะครับ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นอีกฟากหนึ่งนะครับของหาดชูใจนะครับผม ทางด้านนี้ถ้ามาช่วงบ่ายก็ แสงแดดก็จะราวๆนี้นะครับเพื่อนๆ แต่สำหรับผมบ่ยั่นอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมใส่หมวกนะครับก็ สามารถเดินกลางแดดได้อย่างมั่นใจนะครับผม นี่ครับ สะพานที่เดินในน้ำนี่เหมือนจะเป็น ยางหรือโฟมอะไรสักอย่างนะครับเพื่อนๆ และตอนนี้ผมก็เดินมาจนถึงจุดสิ้นสุดของตัวหาดทรายนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆตรงนี้มันจะเป็นทรายที่เขาถมไว้นะครับแล้วก็จะเป็นดินนะครับผม ถ้าผมสันนิษฐานก็อาจจะเป็นบ่อปลาเก่านะครับหรือว่าอาจจะบ่อปลาไม่เก่าเพียงแต่ว่าอาจจะมาปรับปรุงให้เป็นหาด ชูใจอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับนี่ครับเป็นจุดสิ้นสุดโดยประมาณนะครับของนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำนะตรงจุดนี้นะครับ ก็ พอสังเขปโดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเดินกลับไปตรง ที่จุดเขาแลกชูชีพกัน เผื่อมีอะไรน่าสนใจกันครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสดๆในวันหยุดนะครับผมที่หาดลับหาดชูใจนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับตามที่ผมได้พาเพื่อนๆมาชมกันนะครับตรงที่อยู่ด้านล่างผมเนี่ย ด้านหลังผมเนี่ยครับผม ลิ้นก็พันกันจังเลยสงสัยยังไม่ได้เติม โอเคครับผมสำหรับที่ เพื่อนๆชื่นชอบในคลิปหาดชูใจนะครับผม สามารถ กดติชมคอมเมนต์ได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe กับช่อง Lopburi Cagiva Rider นะครับผมฝากกด sub ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้าว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับหาดชูใจหาดลับหาด ทะเลน้ำจืดที่แรกที่เดียวของจังหวัดสมุทรปราการ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปเช่าชูชีพเล่นน้ำแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน